โอเค
อ่ะไปนะ
มาพร้อมกันอ่ะพี่พี่โอขากับรถโดนใจปีที่สองแล้ว
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้ดีใจมากๆครับ ก็ได้มากับ roddonjai นะครับ ก็เป็นโฆษณาชิ้นที่สองด้วยนะครับ กับทาง roddonjai ก็เป็นโฆษณาที่น่ารักครับ แล้วก็เรียกว่าจริงใจเหมือนกับ roddonjai ครับ
อืม
จริงๆตอบโจทย์ยังไงบ้างกับคนที่อยากขายแล้วก็อยากซื้อพี่โอ
ตอบโจทย์สุดๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณใช้แอป roddonjai นะครับ ก็คือเรียกว่าจะซื้อก็ดีครับ จะขายก็ดีครับ เรียกว่า sell smooth good price ครับ คือขายก็ได้ราคา เวลาซื้อก็ได้รถที่ได้คุณภาพ เพราะว่าเขามีการตรวจมาตรฐานนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด เราจะรู้เลยว่ารถที่เราซื้อเนี่ยได้มาตรฐาน ไม่มีการจมน้ำไม่มีการชนหนักนะครับ ก็เรียกว่ามาที่เดียวจบเลยเขาเขา inspect คือตรวจรถให้ด้วย แล้วก็เรียกว่ามาตรฐานของของรถเนี่ยเขาก็จะมีดาวให้ครับสามดาวถึงห้าดาว
อืม อืม ส่วนตัวพี่โอเองก็คือทั้งขายทั้งซื้อเองเหมือนกันด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะเจอแบบ
ใช่ครับส่วนใหญ่จะหนักไปซื้อฮะ
เป็นยังไงบ้างคะกับการไปซื้อ
ก็ก็เรียกว่าเราเวลาเราซื้อรถมือสองนะครับ เราก็ต้องการรถที่คุณภาพจริง ๆ บางคนไม่ได้ห่วงนะครับ
อืม
เรื่องว่าราคาถูกหรือเปล่า ราคาแพงก็ได้ครับ หรือว่าราคาสูงก็ได้แต่รถต้องได้คุณภาพต้องไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งที่ roddonjai คือทั้งราคาโอเคครับ แล้วก็มาตรฐานเนี่ยแน่นอนนะ
ตัวพี่เออ
จริงๆการซื้อรถเองเป็นเรื่องใหญ่เพราะหลายๆคนเองก็แบบกลัวกับปัญหาที่มันจะตามมาที่มันจะเกิดขึ้นรวมถึงการโก่งโก่งค่าโก่งโก่งราคาอะไรอย่างเงี้ย
โกงราคาใช่ครับ เหมือนบางทีเราจะไปขายเนี่ยเขาก็กดเวลาเราจะไปซื้อเขาก็จะแบบว่าเออเวลาเราไปซื้อเขาราคาก็จะสูงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าคุณใช้เอ่อแอป roddonjai นะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขามีทั้งตรวจสอบคุณภาพแล้วเรามั่นใจได้ครับการที่เราไปซื้อเนี่ยรถทุกคันเนี่ยมีการตรวจสอบแล้วครับมีดาวให้ในรถทุกๆคันนะครับก็เรียกว่าเอ่อซื้อก็มั่นใจครับขายเราก็มั่นใจ
ฝาก
มีการฝากละกันพี่โอฝากกันใครที่สนใจต่างๆแอดได้เลย
ก็ฝาก ก็ฝากนะครับสำหรับ roddonjai นะครับก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งครับที่โออยากจะแนะนำทุกๆคนนะครับเพราะโอเองก็เป็นคนที่รักรถนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ตามหารถมือสองก็อยากให้ได้รถที่มันได้คุณภาพนะครับแล้วก็เรียกว่าเออเรียกว่าเอ่อรถได้คุณภาพ แล้วก็เวลาจะจะซื้อหรือว่าจะขายอ่ะก็ไปเลยครับที่ roddonjai รับรองว่า sell smooth good price แน่นอน
โอเคพี่โอขออนุญาตถามถึงวงการละครก่อนละกันพี่โอช่วงนี้หลายๆคนเจอ
โอ้เครียดมาเลย
อ๋อเครียดเลยเครียดเลยมันมันค่อนข้างจะหนักเหมือนกันพี่โอเองเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างกับกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้
ผมว่ามันก็เป็นเป็นช่วงเวลาที่มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ อย่างช่วงนี้มันเกิดขึ้นแล้ว ก็มันเป็นอะไรที่เออเราคาดเดาไม่ได้ครับ มันก็เป็นเรื่องเรื่องของเอ่อการเปลี่ยนแปลงแหละครับ การเปลี่ยนแปลงต่างๆเอ่อพฤติกรรมของคนดูหรืออะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นแหละครับ อาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออะไรเงี้ยมันก็มีบ้าง
เทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือต่างๆมีผลไหมพี่โอ
มีผลมากๆเลยครับ เพราะว่าเอ่อสมัยก่อนเรา ยุคโอเนี่ยเราต้องอยู่บ้านฮะดูทีวีฮะ
เออ รอดูทีวีเลย
สามทุ่มเลยสองทุ่มครึ่งเนี่ยเรารอดูละครหรือว่าแบบรอดูรายการสี่ทุ่มหรืออะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปผมว่าเออมันก็
เออ ค่ะ
มันก็มีทั้งสองด้านนะครับทั้งด้านดีด้านไม่ดีด้านดีก็อาจจะสะดวกขึ้นด้านไม่ดีก็อาจจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนดูแบบเดิมไม่มีแล้ว
ค่ะ อืม
ก็อาจจะแบบอยากดูเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งผมว่าก็เอ่อทุกอย่างมันก็อาจจะต้องพัฒนาตามไปด้วยครับ
กระทบกับพี่โอเองไหมครับ กระทบกับพี่โอเองไหมกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็จริงๆผมก็ไม่ได้กระทบมากเพราะว่าผมเองก็ยังมีงานการแสดงอย่างเรื่องของภาพยนตร์หรืออะไรเงี้ยครับซึ่งละครเองก็เดี๋ยวก็จะมีตามมาอีกครับ
อืมอืมไม่ได้ว่าถูกลดจำนวนหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าเพราะว่าที่ผ่านมาละครมีการเอามา rerun กันซะเยอะ
หลายคนก็โดน
จริงๆก็ส่วนใหญ่ครับไม่ใช่แค่โอว่าว่ากระทบทั้งวงการแหละ
เลย นักแสดงเตรียมรับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้างอะพี่โอ
สำหรับโอโอก็เออเราเราก็จะมีอย่างอื่นด้วยครับที่เราทำไม่ได้ไม่ได้แค่เอ่อในส่วนของละครอะไรเงี้ยละครเราเราก็รอทำอยู่แต่ว่าเราก็มีภาพยนตร์หรือมีรายการต่างๆที่เราเราในแพลตฟอร์มอื่นเลย
อืมสิ่งเหล่านี้เราเราตั้งใจทำมาไว้เพื่อมันรองรับความไม่แน่นอนไหมหรือว่ามันทำไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
จริงๆผมทำเอาไว้เอ่อผมกับทางผู้จัดการผมทำไว้เพราะว่าเราอยากจะใกล้ชิดกับแฟนคลับมากกว่าครับอย่างผมมีรายการโอละลาเงี้ยก็เป็นทาง
อืม
YouTube
ค่ะ
ก็ทำให้บางทีถ้าผมไม่มีละครหรือว่ายังไม่มีงานแสดงออกมาหรือกำลังถ่ายอยู่เงี้ยเขาก็คิดถึงเราก็ดูโอละลาไปก่อนก็ได้แล้วก็เราก็ทำในสิ่งที่เราชอบไปในสิ่งที่เรารักอยากอยากรู้อยากเห็นอะไรต่างๆ
อืม อืมสิ่งเหล่านี้มัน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 สามารถอยู่ได้ใช่ไหมพี่โอกับกับกับ
อยู่ได้ไหม
ทำไมทำทำไมไม่มีละครอ่ะขึ้นมาจริงๆ
มันก็อยู่ไม่ได้หรอก <laughs> แต่ว่าก็คือมันก็เป็นอะไรที่แบบเอ่อเรียกว่าไม่ให้โอแบบว่าแฟนๆให้หายคิดถึงด้วยครับแล้วเราเองก็ชอบในการที่เราไปในที่ต่างๆอย่างนั้นแต่ว่าถามว่ามันจะมา
อ่า
fulfill เรื่องของการทำงานในด้านละครคงไม่ใช่ครับเพราะว่าละครมันค่อนข้างที่จะใหญ่ค่อนข้างจะแข็งแรงกว่า
อืมกับกับกับบทบาทกับพี่โอมันมันมันต้องทำอย่างอื่นมากขึ้นไหมเพราะบางคนเองอาจจะติดว่าฉันเป็นพระเอกก็จะพระเอกตลอดไปแต่พอพอยุคนี้แล้วมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วหรือเปล่า
เอาผมไม่ติดนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าการเป็นนักแสดงมันเล่นได้หมดมันไม่จำเป็นว่าโอโอต้องเป็นเล่นเป็นพระเอกอย่างเดียวถ้าสังเกตบางทีเรื่องอื่นที่ผมไม่ได้เป็นตัวเอกแต่ว่าผมเป็นแบบอย่างขุนพันธ์ผมเล่นเป็นเสือมเหสวนเงี้ยเป็นโจรเป็นอะไรผมก็ลองครับพี่
ค่ะ อืม
ก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นครับ
อืม
พี่โอเดี๋ยวต้องไปอีกด้านหนึ่งนะใช่แบบลุยสายธุรกิจไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะขอแสดงก่อนสิ
<laughs> อ๋อตอนตอนนี้แสดงอย่างเดียว
<laughs>
ขอแสดงก่อนงานที่เรารัก
<laughs> เออ
เออเอออยาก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 ดูธุรกิจอื่นๆพี่โอ
เออ
ก็มีนะครับผมก็มีสิ่งที่ผมชอบก็อย่างพวกเกี่ยวกับจริงๆก็เกี่ยวกับรถด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเกี่ยวกับรถเก่าที่เราชอบอะไรเงี้ยก็อยากจะแบบเอ่อทำที่ที่ให้คนมาได้รับความรู้หรือว่าได้อะไร
รถนี่แหละอ่าฮะ ถ้าในมุมของพวกเองพี่ว่าพี่ว่าตอนนี้มันคือวิกฤตไหมอะสำหรับละครไทย
ตอนนี้เหรอฮะ
อือฮะ
เหมือนมันไม่เฟื่องฟูเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เอามันไม่เหมือนเดิมแล้วกันครับผมไม่รู้ว่าวิกฤตหรือเปล่าแต่ก็ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
เออ อืมได้พูดคุยกับเพื่อนๆนักแสดงด้วยกันเองบ้างไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็มีบ้างนะครับก็ส่วนใหญ่ช่วงนี้ทุกคนก็หามีทำอย่างอื่นกันไปเที่ยวหรือว่าแบบดูแลตัวเองหาโปรเจกต์อื่นๆทำเลย
อืม แต่ไม่ถึงขั้นเครียดกันใช่ไหมสำหรับนักแสดงกันเอง
ไม่เครียดนะครับอืมไม่ไม่ถึงกับเครียดอะไรเงี้ย
อืมเพราะว่าด้วยความที่มันหาทางออกให้กับตัวเองได้
ใช่แต่ทีมงานอะเครียดแน่นอนว่าทีมงานเขาเขาเขาทำงานใช่ครับเบื้องหลังอะเครียดแน่นอน
เออเออ เออ อ่าฮะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องจิ
ครับ
โดนโดนคอมเมนต์ด่าอีกแล้ว
ที่ไหนอะไม่รู้
อ้าว
ในใน TikTok อะไรอย่างนี้
ใน ติด ต่อต่ออย่างล่าสุดโดน
คนบอกว่า ว่า เอไออ่ะเต้นไม่มีงานทำหรอ
อ๋อเหรอครับ
เออ
ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่อง
แล้วคนก็บอกว่าอ๋อเป็นแฟนมาริโอแล้วเห็นแบบดีด้าไปวันๆดีด้ามากเลยนะอะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็แล้วแต่ครับพี่ก็แล้วแต่คอมเมนต์อะ
จีมาปรึกษากับเรื่องแบบนี้ไหมคะพี่โอ
ไม่นะครับเขาเขาไม่ได้ไม่ได้อาจเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสก็ได้
แสดงว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้เล่าให้ฟัง
ไม่ได้เล่าไม่ได้เล่า
เพราะว่าเหมือนเขามีการอัดคลิปด้วย
อัดคลิปชี้แจง
อ๋อเหรอครับ
ใช่
ด้วย
อ๋อผมผมไม่ได้ครับน้องไม่ได้ชี้แจงให้ผมฟัง
เออเออ
<laughs> เออ
คือคำพูดเขาเขาดู เครียดอ่ะพี่โอเพราะว่าเขาพูดถึงเรื่องห้าปีที่แล้วที่เขาก็โดนโจมตีมาโดยตลอดอะไรอย่าง
ถูกบูลลี่มาตลอด
อ๋อครับก็ก็ก็คงมีอะไรแหละครับแบบว่าในใจน้องก็คงอะแบบแต่น้องเขาเป็นคนบอกอยู่แล้วเขาไม่ต้องห่วง
เออเออกับเรื่องกับเรื่องเต้นไปวันๆไม่มีงานทำหรอพี่โออยากจะอะไรไหมคะ
อืมจริงๆอะคนไม่รู้ว่าที่เขาเต้นก็งานเขาไงแบบว่าบางทีเขาอาจจะทำงานอยู่ใช่ครับเพราะว่าน้องเขาเขางานเขางานเขาคือการเต้นใช่บางคนก็นึกว่าเออเขาอาจจะเล่นอยู่แต่ไม่บางทีอาจจะเป็นงานเขาก็ได้ครับ
อืมอืมอืม เขาเป็นเขาเต้นมาก่อนอ่าฮะอ่าอ่า เขาคือ content creator
ใช่
อืม
เหมือนหลายคนก็บอกว่าเป็นแฟนน้องมาริโอของตัวจันจิอะไรเงี้ยคือแบบทำอะไรก็ผิดพี่โอมองยังไงบ้างคะตัวของจันจิ
ก็แล้วแต่มุมมองคนแหละครับแต่โอ้เองก็รู้ว่าเขาทำอะไรเขาก็รู้แหละครับว่าเขาทำอะไรเขาก็ทำงานดูแลแบบว่าหาเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็ผมว่ามันก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร
พี่โอไม่ได้ติดอะไรกับการเต้นของเขาเลย
เพราะเราก็เต้นเหมือนกัน
ก็ไม่ติดนะเพราะว่าเรารู้ก็เออเราก็โดนชวนอยู่แต่คือเขา
ก็ชวนเรา
เออ
เขาเขาชอบไงผมว่ามันก็ผมก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่เขาชอบแล้วเขาทำมีความสุขเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนผมก็โอเค
เออ
เขาพูดถึงขั้นว่าเขาเคยโดนขู่ด้วยพี่โอ มองตรงมองตรง
เอ
ฮะขอโทษจ้ะ
เออมองตรง
<laughs> อะไรนะพี่ เขาบอกว่าเขาเคยโดนถึงขั้นขู่ด้วยพี่โอ
โอ้ครับก็ก็มีนะครับอันนี้เคยเล่าเขาเคยเล่าให้ฟัง
อืมมัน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 เป็นห่วงขนาดไหนพี่โอกับกับสิ่งที่เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องพบเจออะไร
คือผมว่าบางทีเดี๋ยวนี้เรื่องของคอมเมนต์หรืออะไรต่างๆมันก็แรงอะ
อืม
มันก็แรงก็บางทีผมว่าก็อาจจะต้องแบบเอ่อ อืมแบบว่าไม่ต้องแรงกันมากหรือว่า
อืม
พูดตรงๆได้แต่ว่าอย่าไปแรงบางทีแรงแต่มันมันมันไปกระทบใจครับบางทีเราอาจจะ คอมเมนต์มันไม่ได้ผิดหรอกครับแต่ว่าบางทีเราก็ต้องดูทำแบบ กาลเทศะหรือความเหมาะสมหรือว่าบางทีเราบอกแรงๆมันก็อาจจะไม่ได้น่ารักอะครับบอกเบาๆอะเขาอาจจะฟังกว่าก็ได้
อย่างมาตรการมีมีมีมาตรการยังไงบ้างอะคะในการแบบห้ามคอมเมนต์หรือแบบต้องฟ้อง
อืม
เราห้ามไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าเอ่อคอมเมนต์มันเป็นมันเป็น
เลยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่โอ ไป
มันเป็นเป็นสิทธิของเขาอะไรเงี้ยเราก็ห้ามไม่ได้ครับแต่ว่าผมแค่ถ้าให้ส่วนตัวของโอ้ว่าคอมเมนต์ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับมันทำให้คนได้เปลี่ยนแปลงแต่บางทีถ้ามันแรงเกิน
อืม
ไอ้มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
ก็พี่โอมองเห็นคอมเมนต์บ้างไหมคะอ่านคอมเมนต์หรืออะไรงี้บ้างไหม
แสดงว่า
ผมก็อ่านบ้างนะครับอ่านบ้างใช่แต่ถ้ามันแบบแรงๆหรือว่ามันไม่
อืม
มันไม่ได้ทำให้เราแบบว่า เจริญหูเจริญตาหรือว่าทำให้เราไปในทางที่ดีขึ้นนะผมก็ไม่อ่านแต่ถ้ามันไม่ดีแต่เราอ่านแล้วทำให้เราดีผมก็อ่าน
เขามักจะบอกว่าคอมเมนต์ดีเรามักจะมองข้ามแต่พอคอมเมนต์ที่ไม่ดีเราจะเก็บมาใส่ใจมันเป็นแบบนั้นไหมครับพี่โอ
ก็ บางทีอันอันที่ที่ไม่ดีเออมันก็จริงบางทีมันมันอึกมันจุกอะ
ก็แสดงว่าตัวพี่จันจิเขาก็อ่าน feedback ทางโซเชียล
ผมว่าเขาอ่านเขาอ่านอยู่แล้วครับ
เคยเคยเคยคุยกันไหมว่าแบบเอ้ยหรือว่าเราจะไม่สนใจเรื่องแบบนี้เลยมาปล่อย
ไม่ได้บางคนเขาก็สนพี่
เออ
บางคนเขาสนเนาะเราจะไปบอกบางคนให้ไม่สนเลยไม่ได้
เออ
บางคนเขาสนอะเราเราจะบอกเฮ้ยอย่าไปสนเลยอันนี้คือตัวเราเราเราอะไม่สนแต่เขาอาจจะสนไงพี่
เรา อืม มันกระทบกับงานเขาด้วยไหมครับเพราะบางทีคนอาจจะเข้าใจในสิ่งที่คอมเมนต์ไปเลยก็ได้
ยังไงนะพี่ขอ
แบบว่าเช่นแบบคนบางคนเองอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่จิทำแล้วก็ไปเชื่อในคอมเมนต์คนนั้นไปแล้วเหมือนกันอ๋อจิเป็นแบบนี้หรอแบบนี้หรอเพราะคอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่อยากให้ตัดสินกันพี่เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่เออก็ต้องดูด้วยตัวเองอะอย่าไปเชื่อตามคอมเมนต์แล้วกัน
อืมเป็นห่วงไหมคะ
เป็นห่วงมันก็เป็นห่วงนะครับก็ก็เป็นกำลังใจให้เขาครับ
อืม
หลังจากนี้จะมีคอนเทนต์คู่กันอีกไหมคะเต้นต่าง
นี่คงมีแหละครับ
หรือว่าถ่ายไปแล้ว
ยังไม่ได้ถาม
ทำไมอะ
<laughs>
TikTok พี่โอคือจำรหัสไม่ได้หรอ
ฮะ
TikTok พี่โออะ
ใช่ลืม
อ๋อจริงเหรอ
จริงเหรอตัวนี้คือไม่มี TikTok เลยเหรอ
มีมีมี
เอามี
กำลังกู้กลับมาอยู่
อ่าอันเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ทำไมทำไมถึงท่าไหนทำไมอยู่ๆแล้วก็หายไปเลยอะพี่โอ
มันเว้นนานมั้งอะ
อ่า
แล้วตอนนี้เราได้เล่น TikTok ไหมหรือว่าเข้าไม่ได้เลย
เล่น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 เข้าได้ครับ
กลับกลับมาจะเป็นแบบว่าแบบไหนครับเป็นเวอร์ชันไหน
อุ้ยยังไม่รู้
อ่า
ต้องรอดูก่อน
เต้นเหมือนกันไหมคะ
เดี๋ยวรอดู
อ่า
จ้ะ
อย่างนะค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนค่ะ
ซีเรียสทั้งหมดค่ะตอนนี้
ซีเรียสมาก
เออ
จ้า
พี่ว่าว่าขอบเราเรากระทงสั้น
ได้เลย
เราก็คงสองคง อ๋อ